ทำไมเวลาที่ผู้หญิงมีประจำเดือนผู้หญิงจะปวดท้องแล้วก็มี จำนวนปริมาณของประจำเดือนไม่เท่ากันในแต่ละคนค่ะ
สังเกตไหมว่าตอนที่มีประจำเดือนตอนแรกๆนี่ประจำเดือนมาไม่ค่อยสม่ำเสมอ พอประจำเดือนเริ่มมาสม่ำเสมอก็เริ่มปวดท้อง ใช่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นน้องๆหลายคนอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่หรือใครที่ทางบ้านอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่เราจะต้องรู้ว่าเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะครับน้องๆผู้หญิงเขาเนี่ยรังไข่จะเริ่มทำงานตอนเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีการตกไข่เมื่อไม่มีการตกไข่เป็นอย่างไรประจำเดือนยังมาบ้างไม่มาบ้างช่วงนั้นจะยังไม่ปวดประจำเดือนพอเริ่มเข้าสู่รอบเดือนที่มีการตกไข่รอบเดือนที่มีการตกไข่ผู้หญิงก็จะพอเริ่มมีประจำเดือนตอนแรกถูกไหมครับเม็ดไข่จะเริ่มจากเม็ดเล็กเม็ดกลางเม็ดใหญ่แล้วก็ตกออกมาถูกไหมครับที่เราเรียนเป็นวงจรนะขณะนั้นมันก็จะสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนาขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันหลังจากไข่ตกแล้วจะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อว่าโปรเจสเตอโรนออกมา ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกซึ่งมันหนาแล้วเนี่ยมันเกิดความนุ่มชุ่มชื้นพร้อมที่ตัวอ่อนจะฝังตัวแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการปฏิสนธิไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศพอถึงตอนท้าย มันก็ต้องฝ่อไปถูกไหมครับตอนที่มันฝ่อออกไปเนี่ยในเยื่อบุโพรงมดลูกอันนั้นเนี่ย ที่มีการตกไข่เนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งออกมาเขาชื่อว่าโปรสตาแกลนดิน สารตัวนี้นี่มาออกมาแล้วจะทำให้มดลูกบีบรัดตัว เมื่อตอนมดลูกบีบรัดตัวเนี่ยกล้ามเนื้อมดลูกมันจะขาดเลือดไปเลี้ยงไหมครับมันจะต้องขาดเลือดไปเลี้ยงถูกไหมครับเพราะว่าเส้นเลือดมันแทรกอยู่ในใยกล้ามเนื้อมดลูก เมื่อเกิดอาการกล้ามเนื้อขาดเลือดไปเลี้ยงเหมือนอย่างเช่นคนที่เป็นโรคหัวใจก็จะเจ็บหัวใจ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะเจ็บมดลูกหรือเจ็บตัวกล้ามเนื้อมดลูกก็คืออาการปวดประจำเดือนเพราะฉะนั้นเด็กสาวๆจะมีการปวดประจำเดือนที่เขาเรียกว่าปวดประจำเดือนแบบปฐมภูมิ คือปวดประจำเดือนที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่เกิดเนื่องจากมดลูกมันบีบตัว อาการปวดแบบนี้ก็จะเริ่มต้นก่อนมีประจำเดือนสักวันหนึ่งพอเริ่มมีประจำเดือนแล้วก็เริ่มปวดมากขึ้นพอประจำเดือนออกดีแล้วมันก็จะคลายหายปวดนี่ก็คืออาการของผู้หญิงในวัยรุ่นๆทั้งหลายและเนื่องจากไอสารโปรสตาแกลนดินตัวนั้นเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อเรียบในร่างกายบีบตัวไปด้วยลำไส้ก็บีบตัวก็จะปวดท้องลำไส้ไปด้วยทำให้เกิดท้องเสียทำให้ปวดศีรษะทำให้เกิดอาการอะไรต่างๆนานาพวกนี้วิธีการแก้ไขง่ายนิดเดียวนะครับถ้าน้องๆผู้หญิงออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ เวลาออกกำลังกายได้ที่แล้วมันจะหลั่งสารที่ชื่อว่าเอนโดรฟินออกมา สารตัวนี้โครงสร้างจะเหมือนมอร์ฟีนซึ่งเป็นยาแก้ปวดอย่างดี ฉะนั้นผู้หญิงที่ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอจะไม่ค่อยปวดประจำเดือนจะไม่ปวดไมเกรนจะเรียนหนังสือเก่ง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจบแล้วให้คุณครูเขา ออกกำลังกายทุกวันนะครับวันสัก 15-30 นาทีนะครับนั่นเป็นคำตอบว่าทำไมผู้หญิงจึงต้องปวดประจำเดือน